ที่นี่ก็คือที่นี่ คุณจะรู้มาจากที่อื่น ผมไม่สน ฉะนั้นคุณต้องจำที่นี่เป็นหลัก ตัวนี้จะเป็นระบบ fire alarm แบบ hardwire คำว่า hardwire ก็คือ มันจะไม่บอกห้อง มันจะไม่บอกสถานที่ จะบอกเป็นโซน เช่นฟลอร์2ก็คือฟลอร์2ฟลอร์3ก็คือฟลอร์3แต่ไม่ได้ระบุห้อง ว่า alarm ห้องทำงาน หรือทางเดินฟลอร์2ตัวไหนทำงาน แต่ มีข้อสังเกตก็คือ ห้องจะมีไฟ LED ตัวนี้อยู่ตรงเหนือประตู ถ้าห้องนั้นตัวนี้ทำงาน โอเค ตรงนี้โชว์แค่ว่าฟลอร์2แต่ถ้าเราวิ่งไป คนที่มีหน้าที่ต้องวิ่ง เราก็จะเช็คเลยตั้งแต่ออกจากนอกลิฟต์ตั้งแต่ ลงท้ายด้วย01ไปจนถึงสุดห้อง ว่าไอเนี้ยห้องไหนติด แต่ถ้าวิ่งแล้ว ไม่เจอ งั้นแสดงว่าเป็นที่ทางเดิน ถูกต้องไหม เพราะมันบอกแค่ฟลอร์มันไม่ได้บอกว่าเป็นทางเดินหรือห้อง ฉะนั้นวิธีสังเกตก็คือ คุณจะต้องสังเกตที่ไฟแดงๆของมัน มันจะติดนั่นคือแสดงว่า วงจรนี้ได้ต่อแล้ว มีตัวทำปฏิกิริยาของมันก็คือควันหรือความร้อน เข้าใจนะ ทีนี้ ดูผมจะไม่ลงรายละเอียดเรื่องข้างในตู้ mechanic ต่างๆ เราจะเอาแค่ว่าแต่ละคนต้องทำงานยังไง ถ้าเขาถาม ปกติ L&P จะต้องนั่งตรงนี้ตลอดเวลา คุณจะมอนิเตอร์อะไรมั่ง กล้อง ถูกต้องไหม กล้อง ว่าใครเข้าใครออก ตรงนั้นมุมนั้นมีปัญหาไหม ที่เหลือก็คือตัวนี้ เพื่อตรวจจับว่าถ้าไม่ดังก็ไม่มาปกติ ถ้าดังคุณจะต้องทำยังไง โอเค สมมุติเหตุการณ์พรุ่งนี้จะต้องมีหนึ่งคนที่จะต้องขึ้นไปฉีด จำลองเอาควันใส่ตัวนี้ ให้มันทำงาน นะครับ มันจะทำงานไง แล้วเราสังเกตยังไง และจะทำงานเรามาตัวนี้ก่อน อุปกรณ์ตัวเนี้ย มันจะจับทันที มีตัวกระทำของมันเช่นควันหรือความร้อน มันจะจับหนึ่งครั้ง ไฟแดงหนึ่งครั้ง อยู่10วินาที หลังจากนั้นมัน แต่มันจะติดต่ออีก ภายใน50วินาที เพื่อเป็นการยืนยันว่า เฮ้ย เจอควัน ครั้งแรก จับ แต่ดับ
อือฮึ
10วินาที หลังจากนั้นภายใน50วินาที ถ้ามันยังมีควันอยู่ ก็แสดงว่ากูต้องปล่อยแล้ว สอง step นะ ฟังให้ดีนะ เช่นเดียวกัน เมื่อยืนยันได้แล้ว มันจะส่งมาที่นี่ จับครั้งแรกที่นี่ก็จะโชว์เหมือนกัน คุณดูไฟตัวนี้ มันจะมีสอง จำไหมนะ Alarm will leave นั่นคือวินาทีแรกจะโชว์ที่นี่เหมือนกันว่า alarm will leave คุณไม่ต้องทำอะไร พอได้ยินเสียง alarm will leave มันจะมีเสียง buzzer ปิ๊บปิ๊บ คุณต้องลุกจากตรงนั้นมาและอยู่ตรง นี้ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอ๋อมันจะโชว์ด้วยว่ามันอยู่ตรงไหน แต่มันจะดับไปเองภายใน10วิ เพื่อตรวจสอบตัวเองว่า กู error กูหรือเปล่า กูผิดพลาดด้วยตัวกูเองหรือว่ามันมีควัน แต่ เมื่อ 10วินาทีกู reset ตัวเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร ทีนี้ยังมีควันขึ้น มันบอกไม่ใช่แล้วไม่ใช่กูที่เมาคนอื่นเมา มันจะจับแดงขึ้นมาอีกครั้งทีนี้จะเปลี่ยนจากตัวนี้เป็นปุ่มล่าง ตัวเนี้ยสำคัญละ แสดงว่า เมื่อจับตัวล่างปุ๊บพรุ่งนี้อย่าถ้าผมให้ใครไปฉีด คุณไม่ใช่คุณฉีดปี๊ดเดียวพอดับพอติดแล้วปุ๊บที่นี่จะ alarm นะมันมี2 step นะภายใน10วินาทีมันจะ reset ตัวเอง แล้วเราค่อยฉีดปิ๊บปิ๊บอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าสถานการณ์จริงเนี่ยควันมันขึ้นตลอด
ใช่
จำนะเวลา test เราฉีดปิ๊บปิ๊บ
อือฮึ
พอแดงครั้งแรกเราเอาออกก่อน พอมันคลายตัวปุ๊บดับปุ๊บมันจะไม่ติดครั้งที่สองเพราะว่าไม่มีอะไรกระทำเราก็ต้องฉีดซ้ำอีกครั้งให้มันติดทีเนี้ยพอติดปุ๊บมันจะติดยาวแล้วเช่นเดียวกัน10วินาทีแรกมาตรงนี้ปุ๊บเรากด
ไม่มีอะไรทำ
แม้ buzzer มันดังก็ได้ ก็ไม่เป็นไร แต่ฉีดครั้งที่สองแล้วมันขึ้นตัวเนี้ยคุณจะต้องกดตัว นี้ปุ่มเนี้ย Main Alarm Siren หรือถ้าเราเรียกอย่างทางการก็คือปุ่ม Acknowledge
Acknowledge
แต่ยี่ห้อนี้มันไม่ได้เขียนอย่างนั้น คำว่า acknowledge ก็คือคุณจะตั้งสรรพนามของยี่ห้อนั้นก็คือหยุดไว้ชั่วคราวก่อนหยุดเพื่อการตรวจสอบ acknow คือ ให้แน่ใจ
ครับ
acknow ก็คือยังไม่รู้เรื่องKnowledge ก็คือเรียนรู้แต่ acknow ก็คือ ต้องเรียนต้องไปทราบมันอ่ะ ฉะนั้น คุณจะมีจากตรงนั้นมาถึงตรงนี้คุณมีเวลากี่วินาทีที่จะมากดปุ่ม รอ confirm จากคำสั่งของตัวพี่เน่า1 นาที เกิดขึ้น1 นาทีถ้าคุณกด ตัวนี้ไม่ทัน ฟลอร์นั้นจะดังทั้งฟลอร์
อืม
เข้าใจไหมครับ พี่ใหญ่อธิบายมานะจนถึงตรงเนี้ย มีใครงงไหม
งง
งงว่า
สมมติว่าเรายังเคลียร์ไม่ทันเราสามารถกดปุ่ม ตัว
ใจดังครั้งแรกเรากดเลย
อ่า
แต่มันจะยืนยันอีกครั้งคุณก็ต้องกดอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่คุณกดครั้งแรกแล้วมันจะอยู่ step ที่สองไม่ใช่เหมือนกัน
อืม
แต่บางทีกดได้ไหมครั้งแรกกดได้ กดได้แต่ถ้ามันขึ้นมาตัวสองอีกทีหนึ่งยืนยันคำสั่งว่าชัวร์แล้ว คุณก็ต้องกด
อืม
ถ้าคุณกดไม่ทันนั่นหมายความว่า
ฟอร์นั้นจะดัง
alarm โซนนั้นชั้นนั้นจะดังเฉพาะฟลอร์
อ่า
อืม กระดิ่งดัง
แล้วสมมติว่ายังแก้ไม่ทันยังตรวจไม่ทันกดอีกได้ไหมครับ
กดได้
กดได้อีกกดสามารถกดได้เรื่อยๆนะครับ
กดได้เรื่อยๆ
อืม
กดได้เรื่อยๆ
แต่จริงๆแล้วถ้าลงมาปุ่มนี้แล้วคุณกดก็คือมันจะโฮแล้ว
มันจะไป step 2
มันจะไม่ general alarm เพราะ general alarm มันจะต้องใช้ตัวนี้ นะครับพอเข้าใจนะพรุ่งนี้ก็คือคนที่จะไปฉีดผมอาจจะไปฉีดเอง
อืม
แต่ตรงนี้คุณก็ต้องอธิบายถูกต้องนะ ถ่ายรูปถ่ายรูป ฉะนั้น เมื่อกดปุ่มนี้เสร็จพอมาปุ่มนี้ ทีเนี้ยมันไม่ใช่ปุ่มนี้นะเมื่อกี้ถาม ว่า
ครับ
ไม่ใช่กดปุ่มนี้นะครั้งที่สองคือ กดปุ่มนี้
หยุด
อืม
หยุดอาร์มไว้ก่อน ตัวนี้คือโฮไว้เฉยๆ แต่ถ้าคุณไม่กดตัวเนี้ย รับรองไปทั้งตึก
อืม
งงไหม
ครั้งที่สองที่มันไฟมันลงมาข้างล่างต้องกดตัวด้านขวา
คือพูดง่ายๆคุณไม่รู้แล้วแม่งกดไว้ก่อนปุ๊บ
นั่นแหละปัญหา
เพื่อความชัวร์
อืม
คุณกดตัวนี้อีกทีนึง เพราะกดตัวเนี้ยยังไงมันก็จะต้องดังอยู่
อืม
พอเข้าใจนะครับ
อันนี้เหมือนตัวอย่างว่าสมมติว่ามันดังครั้งแรก เราตรวจสอบแล้วสถานการณ์มันยังไม่หาย ดังขึ้นมาอีก เรากดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็จะโผล่ไปครั้งสอง
อืม
เสร็จ ในการแก้ไขสถานการณ์เรารู้สาเหตุปุ๊บ เราเตรียมอุปกรณ์ไปแก้ไขปัญหาละเรารู้แล้วว่าจุดเราจะต้องดับไฟละ
อืม
ให้มากด หยุดตรงนี้เลย
อืม
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าเหตุการณ์จริง คนที่เป็น ERT เขาขึ้นไปแล้ว
อืม
ใช่ครับ
อันนี้พูดถึงไม่ test นะพรุ่งนี้ test มันต้องอย่างนี้ วิธีการขั้นตอนแต่ถ้าเป็นเหตุการณ์จริงมันไม่รอหรอกมัน
อืม
มันไม่รอมันไหม้ไปแล้ว
reset ปุ๊บมันก็ทำต่อเลยเพราะควันขโมงแล้ว
ควันเยอะแล้ว
อืม
ฉะนั้นเมื่อตรวจสอบตรงนี้คุณต้องวอหา ERT เกิดเหตุวอ2วออะไรของคุณที่คุณจะตั้งโค้ดว่าขึ้นไปเช็คด่วนตรงนั้นคุณจะต้องตอบให้ได้ว่าคุณมีกี่นาทีที่จะขึ้นไปดูหน้างาน
อืม
เมื่อขึ้นไปตรวจสอบผมเจอครับตอนนี้ไฟ alarm โชว์อยู่ที่หน้าห้อง208ขอกำลังขอหน่วย fighting
ผจญเพลิง
firefighting ด่วนครับ พร้อมชุด First Aid
First aid ผจญเพลิง
เพราะว่าห้องนั้นมีแขกครับ
อืม
ถูกต้องนะคุณเข้าใจ process นะ จริงๆทีมรปภจะเป็นทีมที่ main หลักเลยแหละ ของระบบเนี้ยช่างเป็นตัว support ระบบแต่ช่างก็ต้องช่วยด้วยถ้าเกิดเหตุการณ์จริง พอเข้าใจนะพอเข้าใจนะพรุ่งนี้ถ้า
อืม
test ก็คือคนที่จะไป test ต่อไปผมไม่อยู่พวกคุณก็ test ได้เลยช่างวันนี้เรามาตั้ง test คุณใหม่ก็ตั้งโปรแกรมว่าวันนี้ต้อง test คุณก็สเปรย์ขึ้นไปฉีดปึ๊บไม่ใช่คุณฉีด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 อ๋อไม่ใช่คุณต้องรู้หลักการทำงานมันก่อน ฉีดปื๊ดปื๊ดยังไม่แดงปื๊ดปื๊ดพอแดงครั้งแรกคุณหยุดก่อน
อืม
หลังจากนั้นให้มันดับสนิทแล้วคุณค่อยฉีดใหม่อีกรอบตืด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 พอตืดที่สองแดงที่สองคุณปล่อยเลยมันจะมาโชว์นี่ฮะ จากนั้นแดงครั้งแรกคุณกดตัวนี้ จากนั้นคุณมีเวลา1 นาที ที่จะไม่ให้กระดิ่งดังทั้งตึก เข้าใจนะ เข้าใจนะ
หนึ่งในการ
นาทีเดียวจากที่ลุกจากนี้ไป
คุณมีเวลาเท่าไหร่เนี่ยที่คุณหมายบอกที่เขาถามจีนถามว่าคุณมีเวลาเท่าไหร่
ครับ
ผมมีเวลา1 นาทีเพื่อจะกดโฮไว้ก่อน เพื่อจะให้ส่ง ERT ขึ้นไปเช็คว่าไม่จริงหรือไม่จริง ใช่ไหมครับ แล้วคุณใช้คุณ standard ของคุณใช้เวลาเท่าไหร่ในการขึ้นไปตรวจเช็ค คุณใช้ใคร ผมก็จะวอหาตรง คนที่ถือวอที่เป็นleader ของ ERT วันนั้น
ครับ
ซึ่งเขาพกวออยู่ตลอดเวลา ให้เขาขึ้นไปดูทันที พร้อมกับชุด fire fighting อะไรก็ว่ากันไป
ครับ
ไอ้ตรงนั้นคุณต้องไปหาข้อมูลว่าคุณมี standard
นี่ไง
เขาจะทำกี่นาทีไอ้อย่างเงี้ยเห็นป่ะ มัน error ตัวมันเองสักพักมันดังแค่ตัวเนี้ย มันก็จะ reset ของมัน เห็นป่ะ แต่สักพักมันก็จะจับอีกในทีเนี้ยมันจะขึ้นมาที่สองทีเนี้ยจะติดยาว
อันนี้พี่ให้ใครไปฉีดมันอ่ะ
อันนี้มัน error ตัวมันเขายังไม่เอาหัวมาเปลี่ยนให้เลย พอเข้าใจนะงั้นเอาสรุป พรุ่งนี้วิธีเช็คก็คือ คุณจะต้องมีคน standby ที่นี่ เนี่ยเห็นป่ะถ้าเรา
ไม่หายละ
ตัวเนี้ยเฉยๆแต่ถ้าคุณปล่อยแล้วครั้งที่สองที่มันลงตัวเนี้ย แล้วคุณไม่กดตัวเนี้ยรับรอง alarm
สวิตช์โฟสวิตช์
นั่นแหละ
นิ่ง
อ๋อโอเคงั้นเรา มาเรียนรู้พรุ่งนี้นะเอาพรุ่งนี้ก็คือ ตรงเนี้ยต้องมีคน standby ตามคำสั่งของ GM อยู่แล้วนอกจากมอนิเตอร์ นี่ หลังจากนั้นถ้าคุณได้สัญญาณปุ๊บคุณก็จะต้องวอ เกิด alarm ครับ ที่ชั้น3ขึ้นหน้าจอถ่ายรูปไว้ ขอให้ ERT วันนี้ขึ้นไปตรวจเช็คด่วน
เหตุการณ์ขนาดนี้ตรวจเช็คด่วน
ประมาณนั้น แต่พรุ่งนี้แค่ทดสอบว่าระบบมันทำงานได้ แต่ขั้นตอนเนี่ยคืออยากให้รู้ มีใครสงสัยอะไรไหม
ไม่มีครับสงสัยแล้วเรากดยังไงครับเนี่ย
พี่เรามันร้องเฉพาะชั้นหรือว่าร้องทั้งตึกเลยพี่ alarm ถ้าเกิดเราไม่ทัน
มัน
ถ้าไม่ทันกันทั้งตึก
ทั้งตึกเลยใช่ไหม
ถูกต้อง
อ๋อ
ก็ภายใน1 นาทีไงถ้ามันปุ่มลงสองใช่ไหมลงปุ่มที่สองมัน
อ๋อถ้า